อย่างพี่แวร์อยู่ตรงเนี้ยดวดดวดนี่คือแต้มหนึ่งเนี่ยเราตีตีพี่แวร์ต้องกลับมาเริ่มเริ่มใหม่ที่บ้าน
ถือว่าตาย
ตายก็ต้องกลับมาเริ่มที่บ้านใหม่ แต่ถ้าเราทอยได้ห้าดวดเขาเขาอยู่ไกลๆเงี้ยเราเราอยู่เราวิ่งปืนยาวอ่ะ ทอยได้ห้าดวดแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ดวดอีกดวดหนึ่งสองตีแล้วกลับไปเริ่มใหม่
ตี
นี่คือเพลงดวดสถานฟ้า
ใช่
เล่นกันทั้งวันมือไม้ดำปี
ตีตีหนึ่งร้อยเอ้ย
อ่าตีละร้อย
เกมเกมหนึ่งร้อย
เกมร้อยหนึ่งตี
ตีสองร้อย
อ่าตีครั้งละสองร้อย
แต่ส่วนมากเขาได้ไล่ตีมากกว่า
อ่าแล้วเราก็จะมาจดกันว่านี่คือกระดาษแผ่นนี้ก็สำคัญ
ใช่
อ่าตีตีหนึ่งครั้งก็ก็จะเขียนชื่อไว้พอสกอร์ใครตีได้เท่าไหร่ก็จะขีดไว้
ใช่
พอเล่นกันจนแบบว่าเลิกอ่ะก็ค่อยมานั่งหลบบวกลบคูณหารว่า
ใครใครได้กี่ตี
อ่าใครได้ใครตีใครได้กี่ตีได้ ได้กี่เกิด